สวัสดีครับ พบกับช่องเกษตรบ้านนาครับผม วันนี้เราจะมาเก็บฟักทองกันครับ มาดูวิธีเก็บฟักทอง เลือกว่าตัวไหนแก่ยังไม่แก่นะครับ เดี๋ยววันนี้ช่องเกษตรบ้านนาพาไปดูนะครับ รอติดตามและรับชมได้เลยนะครับ ไปครับ ไปดูฟักทองกันดีกว่า อันนี้เป็นแปลงแรกที่ผมลองปลูกนะครับ ลองผิดลองถูกครับแปลงแรก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ผลหรือเปล่า อันดับแรกนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ใบเริ่มจะสีเหลืองๆแล้วนะครับ แสดงว่าต้นแก่แล้ว ตอนนี้อายุฟักทองที่ผมปลูกก็ประมาณ 80 วันได้แล้วครับเนี่ย น่าจะเริ่มเก็บได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูลูกแรกกันเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สีออกจางๆแล้ว ทดสอบดูก็ได้ครับ นี่เอาเล็บจิกลงไปเนี่ย จิกไม่เข้าแล้วครับ แก่แน่นอน ดูควันตรงนี้ครับ เนี่ยเริ่มเหี่ยวและเหลืองแล้วครับ เนี่ยยุบเข้าไปแล้วเนี่ย แบบนี้แก่แล้วนะครับ ดูด้านหลัง นี่ เห็นไหมครับ โอ้ ขึ้นนวลมาถึงนี่แล้วครับ นี่ขึ้นมาถึงนี่แล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บลูกนี้ไปนะครับ ใช้เคียวครับ ตัดเลย หักเอาเลยดีกว่า โอ้โห เสียงดังป๊อกเลย โอ้ น่าจะเนื้อแน่นดีนะครับ ลูกนี้ ได้หรือเปล่า2 โลเนี่ย โลครึ่งถึง2 โลครับลูกนี้ ใหญ่นะลูกนี้ สายพันธุ์ข้าวตอกนะครับ ลายข้าวตอกเห็นไหมครับ ขึ้นนวลเต็มลูกแล้วครับ สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปครับ อ๋อ ลูกนี้ก็น่าจะแก่แล้วนี่ นี่ลูกไม่ใหญ่ครับลูกนี้ โอ้โห นี่ครับ เก็บได้แล้วครับลูกนี้ ง่ายๆครับ หักเลย เกี่ยวมันไม่คม ได้ละ2 ลูกครับ เดี๋ยวผมจะวางกล้องไว้ตรงนี้นะครับ ว่าเดินไปเดินมาภาพมันขยับครับผม ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนผมจะเก็บมาให้ดูนะครับว่าจะเก็บได้กี่ลูกวันนี้ ได้มาอีก3 ลูกครับผม ครับได้มาอีก3 ลูกครับ ลูกเล็กก็มีครับ ลูกใหญ่ก็มี มาอีกแล้วครับ รอบนี้4ลูก โอ้เห็นลูกเล็กๆแบบนี้ หนักนะครับ เนื้อแน่นด้วย ท่าทางเนี่ยน้ำหนักดี มาแล้วครับ ลูกเล็ก ดูเหมือนจะไม่เยอะครับ แต่ว่าเก็บไม่หมดสักทีครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ มาแล้ว โอ้โห เยอะมาก ว่าจะเก็บนิดเดียว เลือกไปเลือกมาเยอะเลย โอ้โห ขึ้นนวลเต็มเลยสวยมากเลยครับ แก่จัดเลยแบบนี้ เห็นไหมครับ สีออกฟ้าๆเทาๆ เขาเรียกว่านวลนะครับ มันขึ้นนวลเต็มแล้วครับตอนนี้ ลายข้าวตอกนี่จะ มองไม่ค่อยเห็น นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นวงเนี่ย สังเกตดูครับตรงนี้ ตรงควันนะครับ เหลือง และตรงนี้จะเหี่ยวๆครับ เห็นสีไหมครับท่านผู้ชมเห็นสีไหมครับ นี่ มันจะออกเป็นขาวๆนวลๆ ออกสีคล้ำๆครับ เขาเรียกว่านวลนะครับ อันนี้ขึ้นเต็มลูกแล้วนะครับ สังเกตดูง่ายๆครับ นี่ตรงนี้ก็จะจุดเล็กๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้ จะลูกใหญ่สุดแล้วเนี่ย ลูกแรกเนี่ย ขึ้นนวลเต็มแล้วครับ ขึ้นมาถึงนี่แล้วนี่ ขึ้นมานะครับ สุดตรงนี้แล้ว ขึ้นนวล3แล้วครับ นวล1จะอยู่ตรงนี้ นวล1นะครับ นวล2มันจะนวล1ตรงนี้นะครับ เท่าเหรียญ10เนี่ย มันก็จะขึ้นมาเนี่ย สีฟ้าๆนะครับ ขึ้นมาแล้วครับเลยมานี่ก็คือนวล3นะครับ เต็มลูกแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย สีแบบนี้ นี่ครับ สังเกตง่ายๆครับ สีออกแบบนี้ เต็มลูกแล้วครับ สวยมาก น้ำหนักดีมากครับ นวล2ถึงนวล3นี่น้ำหนักดีครับ เนี่ยถ้าชั่งเป็นกิโลเนี่ยจะได้ดีครับ พวกนี้ ควรเลือกตัวแก่ๆนะครับ เวลาไปนึ่งไปทำของหวานทำกับข้าวเนี่ย ลูกเล็กเนี่ย ไปนึ่งไปทำกับข้าวเนี่ย เนื้อมันจะแน่นครับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับ แก่ๆทั้งนั้นเลยขึ้นนวลเต็มหมด เลยครับ เดี๋ยวนับก่อนได้กี่ลูกเนี่ย ได้กี่ลูก เยอะอยู่นะเนี่ย ว่าจะเก็บนิดเดียว 2 4 6 8 10 2 4 6 8 20 22 23 ลูกครับ 23 ลูกครับ นึกว่าไม่ค่อยมีนะครับทีแรก มันหลบอยู่ใต้ใบครับ อันนี้ก็ยังอีกเยอะครับ แปลงนี้ นี่ แปลงแรกที่ผมทดลองปลูกครับ ดูเหมือนจะไม่เยอะนะครับ แต่มันหลบอยู่ใต้ใบเนี่ย ไปจนถึงนู่นนะครับ ยังมีอีกเยอะครับ อยู่กับข้าวโพดนี่นะครับ เก็บร้อนๆเหนื่อยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่องเกษตรบ้านนาขอลาเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาฟักทองขึ้นไปเก็บก่อน คลิปนี้ละสวัสดีครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับผม